Jody's been arrested.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ธีรยุทธ์นะครับ วันนี้จะมาให้ดูชุด KR แปลงไฟแดชนะครับ ที่เพื่อนๆถามกันเข้ามาอีกนะครับ ว่าชุดใหญ่นั้นเป็นแบบไหนนะครับ จากคลิปที่แล้วที่ลงนะครับ ชุดใหญ่เนี่ยมันก็จะมีอยู่ตามนี้เลยนะครับ ชุดใหญ่ของที่ต้องใช้ก็คือ อย่างเช่น KR ตัวไม่มีกล่องนะครับ อันนี้พูดถึงตัวที่ไม่มีกล่องก่อนนะครับ อันดับแรกเลย ส่งล้อแม่เหล็กตัวไม่มีกล่องมานะครับ ก็คืออันนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวไม่มีกล่องนะครับ เราก็มาทำแถบนะครับ ตามสูตรนะครับ ตามสูตรตามกล่องนะครับ ตัวนี้ก็ใช้เป็นแถบไฟแดชนะครับ ก็ใช้ล้อแม่เหล็กตัวไม่มีกล่องก็ได้นะครับ แล้วก็เอาไปใส่ฝาครอบตัวชุดมัดไฟตัวไม่มีกล่องเหมือนเดิมนะครับ ถอดคอยสตาร์ทออกนะครับ ถอดคอยสตาร์ทออกแล้วก็ milling ตัวน็อตที่ยึดตัวสายไฟออกนะครับ เดี๋ยวให้ดูคลิปก่อนๆดูคลิปก่อนๆก็ได้นะครับ ว่าทำยังไงนะครับ ส่วนชุดนี้ที่เป็นชุดใหญ่ก็คือ ชุดสายไฟเดิมเนี่ยยกทิ้งหมดเลยทั้งคันนะครับ ยกทิ้งหมดเลย แล้วโยนชุดนี้เข้าไปก็คือเป็นชุดสายไฟซิ่งนะครับ มีไฟหน้าไฟท้ายแล้วก็ไฟเบรกนะครับ ชุดนี้ไม่สามารถต่อเรือนไม้ได้นะครับ เพราะว่าที่ร้านไม่ได้รับทำที่ว่าต่อระบบครบนะครับ ก็คือต่อเป็นรถซิ่งซะส่วนใหญ่นะครับ แบตใต้ถังน้ำมันนะฮะชุดนี้ก็จะมีแผ่นชาร์จให้แผ่นชาร์จเดิมก็ถอดทิ้งได้เลยนะครับ มีแผ่นชาร์จให้เป็นงานเกรด A นะครับ ไม่ใช่ของแท้นะ ถ้าของแท้ก็จะแพงขึ้นไปอีกนะครับ แต่ตัวนี้ก็พอใช้ได้นะครับ แต่ถ้าจะให้ดีก็ใช้ของแท้ก็ได้นะครับ แต่ถ้างบถูกๆก็ตัวนี้ก็ใช้งานได้เหมือนกันใช้ได้ยาวๆเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัว puncher ตัวนี้เป็น Honda หลุด คิว ซี นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็เอาไปใส่ได้เลย ตัวที่เป็นชุดเซตนะครับ ผมจะต่อให้มีสายกาวแยกนะครับ เห็นไหมครับ จะมีสายกาวแยกลงตรงนี้ด้วย แต่ถ้าเป็นชุดที่ซื้อแยกต่างหากจะไม่มีนะครับ ตัวนี้จะแยกกัน ถ้าสำหรับคนที่สั่งชุดไฟเท่านั้นถึงจะได้แบบนี้นะครับ แล้วก็ขาแปลงพร้อมน็อต ขาแปลงพร้อมน็อตนี่ก็คือเอาไปใส่ยึดได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวไม่มีกล่องเนี่ย เราไม่สามารถใช้คอยเดิมได้อีกต่อไปนะครับ เพราะว่าคอยเดิมนั้นเป็นคอยคอยรวมนะครับ จะมีระบบวงจรภายในอยู่แล้ว ถ้าเราเอาไปใช้โดยที่มีแค่นี้นะครับ เราไปใส่คอยเดิมรถสตาร์ทไม่ติดจะพานเอากล่องเสียด้วยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นคอย N-Pro แท้นะครับ Made in Japan ตัวนี้แท้เลยนะครับ แล้วก็กล่องนะครับ เป็นกราฟไฟพิเศษจากทางร้านนะครับธีรยุทธ์ แปดสิบแปด ช็อป นะครับ ตัวนี้เป็นกล่องของอาจารย์ปัญญานะครับ ที่ไม่มีขายอยู่ทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่กล่องจุดนะครับ เพื่อนๆเข้าใจผิดว่าผมเอากล่องจุดมาขายนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่กล่องจุดนะครับ เป็นตัวกราฟไฟพิเศษนะครับ เป็นตัวกราฟไฟพิเศษ ชุดนี้ก็สามารถนำไปใส่ได้เลยนะครับนำไปใส่ได้เลย แค่ทำฝาครอบจานไฟอย่างเดียวนะครับทำฝาครอบจานไฟอย่างเดียว หรือ ถ้าไม่ใส่ฝาครอบนะครับ ใส่ชุดนี้ใส่แบตรถก็สตาร์ทติดเหมือนกันนะครับสตาร์ทติดเหมือนกันแต่ว่าแบตหมดเมื่อไหร่รถก็ดับนะครับ ก็คือมันยังไม่มีระบบชาร์จ แต่ถ้าใส่ครบ ก็ไฟชาร์จชาร์จได้ปกตินะครับ ใช้วิ่งทริปวิ่งอะไรได้ตามปกติ แค่นำไปไล่น้ำมันใหม่ หรือปรับซีซีฝาใหม่นะครับ ก็จะใช้งานได้แล้วนะครับ รถบางคันถ้าเป็นรถ เครื่อง standard เสื้อเบิกฝาเบิกนะครับ ไม่ได้ทำอะไรโยนชุดนี้เข้าไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม ใส่ชุดนี้ได้เลย ไล่น้ำมันใหม่อย่างเดียว ขอเป็นคาบูแท้นะครับ ขอเป็นคาบูแท้ รถที่จะใช้ไฟแดดนะ ขอเป็นคาบูแท้หรือคาบูเทียมที่ เกรดดีๆหน่อยนะครับ ที่ รอบต้นไม่หนาแล้วท้ายไม่บางนะครับ คาบูพวกนี้ใช้ไม่ได้นะครับ เราต้องไปแก้ที่ตัวคาบูก่อน ตัวของเทียมก็ใช้ได้ครับ แต่ว่า ขอให้ลูกค้านั้นมีความเข้าใจกับคาบูนั้นก่อนนะครับ ว่ามาทำงานยังไง เพราะว่าส่วนใหญ่ที่ซื้อไปแล้ว จะไม่จบกันก็คือตรงคาบูนะครับ เพราะว่า ไม่ยอมเปลี่ยนของใหม่ใช้ของเทียมนะครับ ก็แนะนำให้เป็นของแท้ดีกว่า มันจะได้ จูนง่ายๆ ไล่ง่ายๆ อีกอย่างหนึ่งคาบูแท้มันจะประหยัดน้ำมันกว่าด้วยนะครับ แต่ถ้าคาบูเทียมตัวดีๆ เกรดดีๆ ก็มีเหมือนกัน ตัวดีๆ เกรดดีๆ ก็มีก็ลองศึกษาหาความรู้ดูก่อนนะครับ ว่าตัวไหนที่ร้านเขาการันตีแล้วก็ค่อยไปซื้อตัวนั้น อย่าไปซื้อตาม Shopee Lazada พวกนี้นะครับ เป็นคาบูเกรดธรรมดา ไม่ควรนะครับ ซื้อมาแล้วโอกาสที่รถจะพังมีสูง ถ้าโยนชุดนี้เข้าไปด้วยนั้น หัวลูกละลายมีแน่นอนนะครับ ในชุดเซตเนี่ยก็จะมีประมาณนี้ที่ลูกค้าสั่งนะครับ แต่ว่าของที่ผมแถมนะผมมีของแถมให้อยู่แล้ว เพราะว่าเราซื้อชุดใหญ่ ผมก็จะแถมปลั๊กหัวเทียมมาให้ด้วย เพราะว่าจะได้ไม่ต้องไปหานะครับ มีปลั๊กหัวเทียมมาให้หนึ่งชุด หนึ่งอัน ก็ใส่ชุดนี้จบเลย ประมาณนี้ ชุดไฟแดช KR แปลงไฟแดช Serpico Victor นะครับ ส่งเข้ามาทำกันได้นะครับ งานแถบ ก็ประมาณนี้ นะครับ ความสวยของผิวก็ขึ้นอยู่กับตัวล้อแม่เหล็กด้วยนะครับ ตัวล้อแม่เหล็กด้วย ถ้าจะส่งมาผมขอล้อแม่เหล็กที่ไม่เคยทำแถบมาก่อน หรือเป็นล้อแม่เหล็ก KR ตัวมีกล่องก็ได้ที่มีแถบอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเป็น ที่ทำแถบไฟแดชมาแล้ว ผมขอดูสภาพก่อนนะครับ ค่อยส่งมา แนะนำให้ทักเข้ามาถามแล้วส่งสภาพมาก่อน เพราะว่าบาง บางท่านนั้นล้างผิวตรงเนี้ยจนมันบาง พอมันบางมากๆเนี่ย สนามแม่เหล็กมันรั่วนะครับมันอาจจะทำแถบไฟแดชไม่ได้แล้วนะครับมันอาจจะทำแถบไม่ได้ ถ้าเป็นล้อแม่เหล็กเดิมๆผิวสนิมสนิม นะครับ ก็ส่งมาได้ แต่ว่าความสวยมันก็จะขึ้นอยู่กับตัวล้อแม่เหล็กด้วย ถ้าท่านหาสภาพสวยๆมาก็ มันก็จะได้สภาพประมาณนี้นะครับ ก็คือใหม่ๆเลย ถ้าเอาไปใส่ฝาครอบใส่ประเก็นครบๆนะครับ น้ำไม่เข้าเนี่ย ใช้อีกสิบปีถอดมาก็จะเป็นสภาพนี้นะครับ ยังไงสนิมก็ไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่าข้างในนั้นมันเป็นห้องปิดอยู่แล้ว ก็ประมาณนี้ชุด KR แปลงไฟแดชนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube ธีรยุทธ์กันด้วยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ
I'm the party starter, party starter, party starter, party starter. I'm the party starter. Everybody, let's go.